สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile ทีนะครับผมก็วันนี้นะครับช่างเป้มีเครื่อง macbook Pro นะครับ เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง นะครับปี สองพันสิบห้า มาในอาการลูกค้าต้องการที่จะอัพแรมนะครับจากแปดกิกนะครับไปเป็นตัว สิบหกกิกนะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวแรมนะครับว่าแรมเช็คยังไงนะครับเข้าไปตรง about this Mac นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมทำการอัปเกรดไปแล้วนะครับก็จะเป็นตัวสิบหกกิกนะครับ อ่าบัสหนึ่งพันแปดร้อยนะฮะ อ่า อันนี้ก็ทำการอัปเกรดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู ตัว หน้าตาตัวเมนบอร์ดนะครับ นี่อันนี้จะเป็นหน้าตาตัวเมนบอร์ดของเครื่องรุ่นนี้นะครับตัวเม็ดแรมเนี่ยก็จะอยู่ตรงทางด้านล่างตรงนี้นะครับมีทั้งหมด สี่เม็ดด้วยกันนะฮะ มีทั้งหมดสี่เม็ดนะครับ อ่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับแรมเนี่ยก็จะมี รุ่นแตกต่างกันไปนะครับมียี่ห้อแตกต่างกันไป อย่างของตัวนี้นะครับจะเป็น Samsung นะฮะ อ่าส่วนตัวที่ผมทำการอัปเกรดไปเนี่ยตัว สิบหกกิกจะเป็นยี่ห้อ Micron นะครับ อ่า แล้วก็หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนตัวแรมไปแล้วเนี่ยเราต้องทำการ config ค่าด้วยนะครับ config ค่าก็จะเป็นการ config ค่าตัว R นะฮะ อันนี้ตัวเม็ดแรมนะครับที่ทำการเปลี่ยนไปนะฮะก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ด้านใต้ก็จะมีตัวเม็ดตะกั่วนะครับด้าน อันนี้ก็จะเป็นด้านบนนะครับแล้วก็ด้านใต้ตรง อันนี้ก็จะเป็น เม็ดตะกั่ว นะฮะ นี่ก็จะเป็นเม็ดตะกั่วที่เชื่อมกับตัวเมนบอร์ดนะครับแล้วก็ตัวเม็ดแรมนะครับเม็ดแรมก็จะมีทั้งหมดสี่เม็ดด้วยกันนะครับ อ่าของเดิมของลูกค้านะครับจะเป็นตัวแปดกิกนะครับแต่ว่านี้ผมทำการอัปเกรด ตัว สิบหกกิกเข้าไปแล้วนะครับผม ทีนี้มาพูดในเรื่องของการ config ค่านะครับว่า config ค่า config ตรงไหนนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราพลิกมาทางด้านหลังบอร์ดตรงทางด้านนี้นะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยว พลิกมาทางด้านนี้นะฮะ การ config ค่า R นะครับ อ่าก็จะ config ประมาณแถวๆ ตรงนี้นะครับก็จะมี R ทั้งหมดแปดตัวนะครับที่เราต้อง config นะครับ นี่ ส่วนวิธีการ config นะฮะเดี๋ยวผมจะ ต้องเปิดนะครับ เปิดสมุดดู อ่ะวิธีการ config ผมก็ทำการจดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Config ค่า R นะครับของเมนบอร์ด แปดสองศูนย์ นะครับขีด สี่เก้าสองสี่ เอ นะฮะ อันนี้จะเป็นตัว สิบหก กิกไมครอนนะครับ ที่เราจะต้องทำการเปลี่ยนไปนะครับ ส่วนตัวของเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Hynix แปด กิก นะครับ อันนี้คือ config เดิมนะครับ ทีนี้มาพูดถึงการ config ค่า R นะครับไอตัวที่กากบาทไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องใส่ R นะครับ จากของเดิมที่มีติ๊กถูกอยู่เนี่ย เราก็ต้องทำการถอดออกนะครับ แล้วก็ ไปใส่ตัวที่ไม่มีนะครับ สมมติว่าตัวนี้มีนะครับ เราก็มาใส่ ฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยมันไม่มีนะฮะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมด แปด ตัว นะฮะ ก็จะมีตัว R ใส่แค่ สี่ ตัวเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ สาม นะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ หนึ่ง ก็ใส่ตามนี้เลยนะครับ อ่าสำหรับ config ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจาก config เสร็จก็ลองเปิดเครื่องดู นะฮะว่า ตัวแรมมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้เป็น สิบหกกิกแล้วนะฮะ ก็สำหรับ ถ้าช่างท่านไหนมาเห็นคลิปไลฟ์สดนี้นะครับ ก็ อยากจะสอบถามการ config ค่าแรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แปด กิกหรือ สิบหก กิกนะครับ ก็สามารถทักสอบถามได้นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่อยากจะต้องการที่จะอัปเกรดนะครับ ก็สามารถส่งเครื่องเข้ามาได้นะครับ เครื่องก็ สามารถรอรับได้เลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้า บางรุ่นนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง วันนะครับ แล้วแต่ว่าจะ ช้าเร็วมีงานเข้ามาตอนไหนนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับ ขอบคุณที่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ